สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ท่านนายกเศรษฐาท่านตอบไม่ตรงคำถามนะครับแต่อากัปกิริยานั้นชัดเจนว่าท่านไม่ประสงค์จะตอบคำถามว่าคุณโทนี่อยู่ที่ไหนซึ่งท่านก็น่าจะรู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับท่านจึงบ่ายเบี่ยงเลี่ยงมาตอบว่าคุณโทนี่สบายดีเพราะนักข่าวไม่ได้ถามว่าคุณโทนี่สบายดีหรือไม่สบายดีแต่เขาต้องการรู้และถามว่าอยู่ที่ไหนท่านการที่ท่านนายกเศรษฐาท่านตอบไม่ตรงคำถามในลักษณะนี้จึงยิ่งเพิ่มความสงสัยให้นะครับและก็ข่าวสารก็ด้องก้องกระหึ่มไม่เว้นแต่ละเช้าบ่ายนะครับจะมีข่าวตลอดเวลาว่าคุณโทนี่หนีไปแล้วหรือยังหรือยังอยู่ในประเทศ คุณโทนี่อยู่หนใด หรือว่าจากไปสวีวีวี นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ ก็มีคำถามกันกึกก้องกระหึ่มไปทั้งประเทศนะครับ ว่าคุณโทนี่หายไปไหน เพราะในวันที่ ยี่สิบเก้า ตอนเช้า ที่มีผู้เห็นท่านนั่งรถตู้ปิดม่านออกจากบ้านจันทร์สองล่าไปแล้ว ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ไม่ปรากฏข่าวคราวท่านอีกเลย ว่าท่านอยู่ที่ไหนและไปทำอะไรบ้างซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติไปจากที่เคยเป็นมาแต่ก่อน เพราะก่อนหน้านี้ทุกวันนะครับท่านจะต้องไปงานโน้นไปงานนี้ไปทำกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่ จนเป็นข่าวพาดหัวทั้งบ้านทั้งเมือง จะพาดหัวเชิงบวกเชิงลบก็แล้วแต่เถอะ เพราะนั้นเมื่อท่านหายไปเนี่ย ก็มีการถามถึงเงินทั้งบ้านทั้งเมืองเหมือนกัน แต่เป็นการถามถึงในแง่ตั้งข้อสงสัยว่า ท่านหนีไปนอกประเทศแล้ว หรือว่ายังอยู่ในประเทศกันแน่ เพราะมันมีผลกระทบเกี่ยวข้องในทางการเมืองมาก จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะอยู่ในความสนใจของประชาชนเพราะอย่าได้ตำหนิติเตียนบรรดาผู้ที่ ที่ถามหาเรื่องเหล่านี้กันเลยนะครับ มีนักข่าวไปถามท่านนายกเศรษฐาว่า ท่านโทนี่ หนีออกไปต่างประเทศแล้วหรือยัง ท่านนายกท่านไม่ตอบนะครับว่าท่านโทนี่อยู่ที่ไหน ท่านบอกแต่ว่า คุณอุ๊งอิ๊งรู้ว่าท่านโทนี่อยู่ที่ไหน และท่านก็ได้คุยกับคุณอุ๊งอิ๊งแล้วคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าคุณโทนี่สบายดี นั่นไม่ใช่ ท่านนายกเศรษฐาท่านตอบไม่ตรงคำถามนะครับ แต่อากัปกิริยานั้นชัดเจนว่าท่านไม่ประสงค์จะตอบคำถามว่า คุณโทนี่อยู่ที่ไหน ซึ่งท่านก็น่าจะรู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับท่านจึงบ่ายเบี่ยงเลี่ยงมาตอบว่าคุณโทนี่สบายดี เพราะนักข่าวไม่ได้ถามว่าคุณโทนี่สบายดีหรือไม่สบายดี แต่เขาต้องการรู้และถามว่าอยู่ที่ไหนท่านการที่ท่านนายกเศรษฐาท่านตอบไม่ตรงคำถามในลักษณะนี้ จึงยิ่งเพิ่มความสงสัยให้นะครับและก็ข่าวสารก็ด้องก้องกระหึ่มไม่เว้นแต่ละ เช้าบ่ายนะครับจะมีข่าวตลอดเวลาว่าคุณโทนี่หนีไปแล้วหรือยังหรือยังอยู่ในประเทศ แล้วก็สับสนอลหม่านกันทั้งวันทั้งคืนว่าไม่ได้นะครับแต่ผมอยากจะบอกให้ทุกคนได้ทราบว่า เมื่อสามวันก่อนนี้ มีการประชุม แชงกรีล่าไดอะล็อกที่สิงคโปร์นะครับ ท่านรัฐมนตรีกลาโหมสุทินคลังแสงก็ไปร่วมประชุมเขาด้วย ผู้นำประเทศต่างๆในโลกก็มาประชุมกันเป็นจำนวนมาก รัฐมนตรีกลาโหมจีนก็มาสหรัฐก็มา แม้นายเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็มานะครับ มีข่าวว่าท่านรัฐมนตรีกลาโหมไทยได้พบกับบุคคลสำคัญคนหนึ่งระดับ วี วี ไอ พี นะครับแต่ข่าวไม่บอกว่าเป็นใครเป็นชื่ออะไรจะเป็นคุณโทนี่หรือเปล่าแต่หลังจากนั้น ท่านรัฐมนตรีกลาโหมไทยท่านสุทินคลังแสงก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าการที่ทหารจะยึดอำนาจไม่ใช่เรื่องง่าย ซึ่งผมซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าอยู่ๆทำไม ท่านรัฐมนตรีกลาโหมมาพูดอย่างนี้ เพราะการพูดอย่างนี้ความหมายมันก็บ่งบอกอยู่ในตัวนะครับว่าต้องการปรามทหารว่าอย่ายึดอำนาจนะการยึดอำนาจไม่ใช่เรื่องง่าย และคำถามแบบและการปรามแบบนี้นะครับถ้าเกิดขึ้นคราวใดแล้วมันมักจะมีเหตุ สังเกตสิครับเมื่อก่อนยึดอำนาจ สองพันสี่ร้อยสิบเก้า หรือการก่อนการยึดอำนาจ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยก็มีคนปรามแบบนี้มาก่อนทั้งสิ้น แต่ในที่สุดไอ้การปรามนั้นน่ะมันไม่มีความหมายอะไรหรอก มันจะยึดอำนาจหรือไม่ไม่ได้อยู่ที่คนปรามคนปรามอาจจะปรามเพราะความหวาดกลัวเหมือนคนกลัวผีก็ได้ตะโกนเสียงดังไว้ก่อน มันอยู่ที่ว่า คนที่จะตอบ ถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับมีคนออกมาพูดว่าผมไม่ปฏิวัติเมื่อนั้นแหละครับนับถอยหลังได้เลย เพราะนับตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อย เป็นต้นมาจนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย ผู้ที่การทำการยึดอำนาจเนี่ยล้วนถูกสื่อมวลชนถามมาแล้วทั้งสิ้นว่าได้ข่าวว่าท่านจะยึดอำนาจหรือท่านมีโอกาสจะยึดอำนาจท่านจะยึดไหม ทุกคนตอบเหมือนกันหมดนะครับว่าผมไม่ยึดอำนาจ แต่ทันทีที่ตอบอย่างนั้นนับถอยหลังครับไม่นานก็ยึดอำนาจ เพราะฉะนั้นการที่ท่านรัฐมนตรีสุทินมาพูดปรามว่าการยึดอำนาจไม่ใช่เรื่องง่าย เราก็ฟังไว้นะครับในฐานะเป็นปรากฏการณ์อันหนึ่งแต่ว่ามันจะยังไม่น่าตื่นต้นตื่นตื่นเต้นตกใจจนกว่าจะมีใครสักคนมาบอกว่าผมไม่ยึดอำนาจเมื่อนั้นแหละครับจะได้นับถอยหลังกัน เพราะฉะนั้นวันนี้คำถามก็ยังค้างคาใจพี่น้องประชาชนอยู่ว่า คุณทักษิณยังอยู่ในประเทศไหมและวันที่สิบแปดมิถุนายน ท่านจะไป พบอัยการสูงสุดเพื่อไป นำตัวไปฟ้องต่อศาลอาญาหรือไม่ <coughs> ซึ่งผมก็ยังคง เชื่อนะครับว่า ท่านไม่รอให้ถึง วันนั้นและคงไม่รอเสี่ยงที่จะติดคุกอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรเสียท่านคงจะ หาทางปลอดภัยไว้ก่อน ผมยังเชื่อว่าท่านไม่อยู่ในประเทศแล้วนะครับแต่ต้องเป็นเรื่องที่คาดคะเนกันไปทั้งนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้คำถามใหญ่ที่ว่าคุณโทนี่ หายไปไหนหรือจากไปสวีวีวีจึงยังคงเป็นคำถามที่กึกก้องอยู่ใน ฟ้าการเมืองประเทศไทยนะครับก็เลยออกความเห็นในเรื่องนี้มาบรรณาการท่านสมาชิกแฟนเพลงทั้งหลายครับ